น้องเต่าแอฟริกาครับชื่อว่าน้องขนมชั้น
ค่ะ อืม
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับมีผู้ใช้ Facebook โพสต์ข้อความตามหาน้องขนมชั้นเพราะว่า หายออกจากบ้านไป
ค่ะ
ไม่รู้หนีไปหรือยังไงนะครับแต่ว่าที่บ้านเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วคนที่เลี้ยงจริงๆคือคุณพ่อของเจ้าของบ้าน
ค่ะ อืม
นะครับบอกว่าตอนนี้โอ้โหเศร้ามากเพราะว่าเขา สนิทชิดเชื้อใกล้ชิดดูแลกันประคบประหงมกันอยู่ตลอดเวลาทั้งวันครับหายตัวไปแบบนี้ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์หน่อยเผื่อใครจะพอมีเบาะแสนะครับแล้วก็ทราบข้อมูลก็แจ้งกลับไปที่ผู้ใช้ Facebook รายดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือน้องขนมชั้นครับเป็นเต่าพันธุ์ซูคาต้าครับหรือว่าเต่าเดือยแอฟริกาที่นายเทพธนกิจเกียรติแป้นทองคำเป็นชาวตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับเขาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ขอให้โลกออนไลน์เนี่ยช่วยกันตามหาหรือว่าแจ้งเบาะแสกันหน่อยนะครับ โดยน้องขนมชั้นเนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ10กิโลกรัมครับกระดองเขาจะมีสีน้ำตาลสีเหลืองแซมๆกัน แล้วก็ขาคู่หน้าจะเป็นเกล็ดขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจนครับ
ค่ะ
จะไม่ชอบน้ำชอบกินเนื้อกินผักและผลไม้ นิสัยเขาไม่ดุร้ายนะครับ โดยผู้โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของเต่าตัวจริงคือคุณพ่อ
ค่ะ
รับเลี้ยงต่อจากน้าชายก่อนหน้านี้เนี่ยน้าชายเป็นคนเลี้ยงขนมชั้นแต่ว่าน้าชายเลี้ยงไม่ไหว
อืม
นะครับก็มาให้คุณพ่อเลี้ยงต่อโดยตอนที่เอามาเนี่ยนะครับก็มาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับแล้วก็เลี้ยงกันแบบโอ้ประคบประหงมครับทุกเย็นก็จะพาออกไปเดินเล่น
ค่ะ
บริเวณริมบึงบ้านโพครับแล้วก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของชาวบ้านในแถบนั้นนะครับ ส่วนวันที่น้องขนมชั้นหายไปเนี่ยนะครับ มันตรงกับช่วงที่คุณพ่อเนี่ยออกไปทำธุระข้างนอก
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าวันนั้นที่ออกไปเนี่ยลืมปิดประตูบ้าน
อืม
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะ
พอกลับมาเนี่ยพบว่าอ้าวน้องขนมชั้นหายออกจากบ้านไปแล้วครับก็ช่วยกันตามหาจนทั่วก็หาไม่เจอนะครับไปที่ริมบึงบ้านโพที่เคยไปกันบ่อยๆก็ไม่เจอ
ค่ะ
ล่วงเลยมา2วันก็ยังไม่เจอตัวนะครับ โดยผู้โพสต์บอกว่าตอนนี้คุณพ่ออยู่ในอาการโศกเศร้าเพราะว่าเขาใกล้ชิดกัน
ค่ะ
เขาดูแลกันตลอดนะครับ เลี้ยงมาด้วยความรักความผูกพันกลางคืนก็จะอุ้มไปนอนด้วยนะครับเช้าก็อุ้มออกมาป้อนอาหารทำแบบนี้ทุกวันครับก็เลยสนิทสนมใกล้ชิดกันตลอดเวลา4ปีที่ผ่านมา ตอนนี้คุณพ่อบอกว่า อยู่ในอาการโศกเศร้ากินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับอยากจะฝากให้ผู้ที่พบเห็นเนี่ยนะครับช่วยติดต่อหรือว่านำมาคืนด้วยทางครอบครัวก็จะมีรางวัลมอบให้ด้วยครับ สำหรับเต่าสุคาต้าเนี่ยไม่ใช่สัตว์ป่าสงวนหรือว่าสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในทุกวันนี้เราจะเห็นกันทั่วไปเนี่ยหลายคนหลายบ้านนิยมเลี้ยงเนาะ
อืมเลี้ยงกันเยอะ ใช่เลี้ยงกันเยอะ
นะฮะเป็นที่นิยมมากครับสามารถเลี้ยงได้ครับปัจจุบันในประเทศไทยมีการเลี้ยงกันอย่างแพร่หลายเมื่อเขาโตเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากนะครับนี่เป็นเต่าสายพันธุ์หนึ่งที่ ใหญ่ติดอันดับ 3 ของโลกครับ แล้วก็จะมีน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม ความยาวของตัวเขาประมาณสักเมตรครึ่ง
ค่ะ
ถ้าแบบว่าเต็มที่เลยนะ
ค่ะ
เมตรครึ่ง แล้วก็มีอายุอยู่ได้ประมาณ 70 ถึง 100 ปีนะครับ
ประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ที่พบเห็นนะคะ เต่าลักษณะนี้เนี่ยสุกาต้าเป็นเต่าบกนะ เอาลงน้ำไม่ได้น้องตาย
ครับ
ไม่ได้
นะคะ เพราะว่าตัวหนักมาก
ครับ
ค่ะ
นะแต่ที่สำคัญเนี่ยพอเห็นการเดิน เอ๊ะเราได้ยินว่าเต่าเวลาเดินมันจะคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมแต่นี่คลานเร็วเหลือเกินนะไปเร็วเลย
ค่ะ เดินเร็วเดินเร็วค่ะ
หนีออกจากบ้านง่ายเลยแบบเนี้ย
ค่ะ
ครับ